ช่วงศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพเพศชาย
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมการบริโภคตามกระแสสมัยใหม่ นิยมอาหารจานด่วนที่เน้นบริโภคแป้งและโปรตีนมากเกินความจำเป็นของร่างกาย ลองหันมาสำรวจตัวเองดูบ้างนะครับ เพราะคุณอาจเข้าข่ายเป็นโรคอ้วน ซึ่งจะนำไปสู่อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และโรคภัยอื่นๆ อย่างที่เราคาดไม่ถึงด้วยนะครับ
เรื่องอาหารการกินก็อาจจะต้องกินให้พอเหมาะ เพราะว่าถ้ากินอาหารประเภทไขมันมากๆในระยะยาวก็อาจจะทำให้ไขมันในหลอดเลือดสูง แล้วมันก็จะไปอุดตันผนังหลอดเลือดแดงทำให้การขยายตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อย หรือว่าบางคนกินอาหารอิ่มๆนะครับ เวลาที่จะเข้านอนเลือดก็ไปที่ระบบทางเดินอาหารเยอะนะฮะทำให้เลือดไปที่ระบบสืบพันธุ์น้อยครับเวลาที่อยากจะมีเซ็กก็มีได้แข็งตัวไม่ค่อยเต็มที่ เพราะว่าเลือดทั้งหมดเนี่ยมันไปกองอยู่ที่ระบบ รอบๆกระเพาะอาหารกับลำไส้หมด เพราะฉะนั้นก่อนมีเซ็กอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ทำให้จนกระทั่งมีอาการจุกเสียด ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหานกเขาไม่ขันได้ ครับ ก็มีทั้งเรื่องของการกิน การนอน แล้วก็การออกกำลังกาย ที่เหลือก็คือการรักษาสุขภาพจิตให้แข็งแรง ให้ให้มีสุขภาพจิตที่ดี เพราะว่าคนที่จิตใจสบายเนี่ยนะครับ บรรยากาศโรแมนติกเนี่ย เวลาเรื่องเซ็กก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ถ้าเราบรรยากาศเราอึดอัด เราหงุดหงิด เรามีแต่เรื่องฉุนเฉียว เราไม่สบายใจ ช่วงนั้นเราก็สมรรถภาพทางเพศก็จะลดลง
ไม่อยากให้สมรรถภาพทางเพศถดถอย ก็ต้องหมั่นเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ และที่สำคัญต้องควบคุมปริมาณอาหารให้พอดีกับร่างกาย รวมไปถึงการรับประทานอาหารเสริมที่มีคุณภาพและปลอดภัย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับ
ปัจจุบันนะครับมีอาหารเสริมช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพทางกาย และก็สุขภาพทางเพศนะครับ จากสถาบันวิจัยฮอฟากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้แก่ สารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสต้นตำรับนะครับ และ แอล อาร์จินีน มีคุณสมบัติในเรื่องการขยายหลอดเลือดอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเรื่องของผนังหลอดเลือดนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ แล้วก็ไขมันในเลือดสูง ซึ่งตรงนี้จะมีความเหมาะสมนะครับ กับคนที่มีวิถีชีวิตในคนเมืองนะครับ อีกทั้งเมื่อรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับ จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆครับ